มาเดินหรือคนเดินผ่านเนี่ย
มันก็สั่นแล้ว
ไม่ใช่
ใช่ไหมพี่
แม่เขาก็ไม่มาแล้ว
อ่า
ใช่ไหมเนี่ยเราก็ไม่เห็นแม่นกซึ่ง พอเดี๋ยวพอแดดร้อนเนี่ย ชั่วโมงเดียวก็มองเท่งแล้วผมร้อนขนาดเนี้ยคนตากแดดยังจะมองเท่งเลย
พี่มีตู้อบไหม
อ่ะ งั้นเราก็ขโมยไปเลยเหรอ
อบได้ ก็ผมไม่รู้ว่าแม่เขาจะมาดูอีกไหมอ่ะ
ไม่มาแน่นอนอยู่แล้วก็ลองหันให้เพื่อนๆดูอีกทีระยะไกลดีเห็นยัง
เมื่อกี้เอาไปจ่อเลยพี่
เพื่อนๆเผื่อไปเห็นระยะใกล้ ไม่ระยะไกลแบบเนี้ยคือเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทิ้งแพทั้งโซน
อ๋อนี่เลย นี่ตัวเก้าอี้ตัวแรกเลยทุกคน
เนี่ยคือตรงเนี้ยซึ่งถ้าเรา เลื่อน แม่นกก็ไม่มากางร่มให้เดี๋ยวก็ไม่มาเพราะว่านกมันบินจากที่สูงนะ แทนที่มันจะเลือกเป็นอนุนะ
ไม่พี่อันนู้นมีเศษอยู่
ไม่มี ฮะ
เหมือนกำลังจะทำหรือไม่ก็
อ๋อ
มันอาจจะไปเลือกอันนู้นแล้วพี่แต่มันมาชอบตรงนี้มากกว่า
เออ
น่าพี่ดูในหลุมแก้วอ่ะมันมีเศษหญ้าวางไว้อยู่
มีจริงเว้ย เออ
ผมไม่ชัวร์ว่าเขาเลือกไว้ก่อนแล้วนะแล้วเขาก็มาย้ายตรงนี้หรือเปล่าผมไม่ชัวร์ตรงนั้นเลย
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยอากาศดีก็มานั่งมันก็ยังคุยเลยว่าแบบเฮ้ยนึกว่าใครเด็กๆเอาหญ้าอะไรมาปลูกยังเฮ้ยถ้านกมาทำรังนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ ก็ ประหลาดมากต้นไม้รอบที่เราก็เก็บไว้หมดไม่ไข่ตรงต้นไม้ มา
ผมว่าเขาชอบที่เป็นหลุม
กูไปทำหลุมที่อื่นให้ก็ได้ แต่ว่าคือตรงเนี้ยคนไม่รู้มาปุ๊บก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ตอนเย็นก็คือที่ชอบก็คือ ผมไม่ชอบพูดนะเรื่องนี้ปกติพี่เป็นคนไม่พูดเลยนะเรื่องที่ว่าแบบว่าเราทำที่เพื่อแบบอะไรนะ เห็นให้คนลงคนเดินหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นจริงๆแหละที่ว่าผมชอบนะคือได้เห็นคนอะไรนะคนแก่คนอะไรมาเดินมาอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ดีมีความสุขดีแล้วเราห้ามใครเข้าตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วพ่อแม่กูก็วัยรุ่นวัยรุ่นทางลงมีไม่ลง
ใช่ สไลด์ยาลงมาเลย
วิ่งลงตรงหญ้า <laughs> กูแบบ เฮ้ยห้ามคนอื่นลงตรงหญ้าแต่พ่อแม่กูลงเอง
สไลด์ลงมาเลย
ดูหน้าผมดำเลยผมตากแดดดูเลย โอ้โหร้อนจริงนะครับตากแดดตั้งแต่ 11 โมง
ว่า
ถึงบ่าย 3
มันใกล้เข้าสงกรานต์แล้วเพื่อที่มันจะร้อนขึ้นเรื่อย
โอ้โหร้อนโหดวันนี้ร้อนโหดมากตาผมเนี่ยพอไม่ได้นอนแล้วฉากแรกคือแทบจะมองพระอาทิตย์เลย ชั่วโมงหนึ่งยืนตากแดดอยู่ฉากแรกก็ร้อนแสบหน้าดิ
ๆผมเมื่อกี้ผมซึมมากผมลงมาแล้วไม่มีลมเลยวันเนี้ย
วันนี้ร้อนไม่ใช่อะไรกูยังมองมึงเลยว่ามึงแป๊บเดียวก็ยุงหามแดกแล้วแล้วก็ไม่ไหวหรอกอ่านกล้อง คือเดี๋ยวยุง ก็กินแล้วไม่ไหว มันจะทำอันนู้นจริงๆเว้ย แต่ทำไมมันเลือกอันนี้แปลกจัง
อาจจะเป็นอีกตัวไหมอีกครอบครัวหนึ่งไหมพี่มีเป็นไปได้ไหมหรือมัน
มาให้ครบเลยเดี๋ยวเอาไอ้ที่ห้อยเนี่ยมาเพิ่มใส่ให้มันตรงอันริม
แต่พี่มีที่อบไข่ใช่ไหม
มีเดี๋ยวฟองเนี่ยพี่ว่าเรา
ทอดกิน
ทอดกินดีกว่า ไม่เครียดดีด้วย
นะฮะทุกคน เร็วๆนี้เราน่าจะได้กินไข่นกทอดกันนะแต่ว่าเฮ้ยอยากไม่
ไม่แต่ประเด็นอย่างเงี้ยนะ มันยากนึกภาพว่าถ้าแม่นกมานอนกกตรงนี้ตอนบ่ายเนี่ย
ใช่พี่มันร้อนมาก
ตายทั้งคู่
แต่ถ้าเราครอบไว้เขาก็ไม่มาเลยใช่ไหมเขาก็ทิ้งไปเลยใช่ไหมพี่
ต้องให้มันเหมือนว่าเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย มันจะมีอย่างเงี้ยเอาไว้ห้อย
อ่า
นี่ว่าจะไปซื้อร่มให้เก้าอี้อยู่
ซื้อลมไปเก้าอี้ อืม
1 2 3 4 5 6 7ช่องอ่ะจะซื้อร่มให้เก้าอี้อยู่
เสียบยังไงพี่ อ่า
นี่กูรอให้มันมาไข่บนเจ็ตสกีเนี่ยกูจะ แปลกสุดๆเลย
<laughs> พี่อย่าไปท้ามันเดี๋ยวมันมา
เอาจริงถ้าจอดเจ็ตสกีแป๊บเดียวก็มาเหมือนกันนั่นแหละ
ตอนแรกผมเซลไว้ว่าที่นี่คือสถานอนุบาลสัตว์ปีกแล้วพี่
เยอะมากอยู่ทุกจุด บนหลอดไฟ บนนู้น ก็มีเกินครบแล้วนกมา เอาจริงมันไม่ใช่อะไรเลยนะมันเหมือนประมาณว่ามันเป็นโซนที่มันรู้สึกว่าปลอดภัยหน่อย
อืม
นิดนึงแล้วนะไม่รู้มันคิดถูกคิดผิดแต่ว่ามันก็คิดว่าคงปลอดภัยอะไรเงี้ย
จริงๆรถกอล์ฟผมเข้าใจนะแต่ตรงนี้มันน่าจะมาทำกลางคืนไหม
ใช่ใช่
ผมคิดว่ามันน่าจะมาทำกลางคืน
เมื่อคืนเพราะว่าเมื่อคืนตอนกลางคืนผมยังนั่งคุยงานพี่ก้าอยู่ แล้วก็ยังแซวพี่ก้าเลยพี่ก้าเอาไอ้นี่มาเหรอบอกว่าถ้านกมาทำจริงนี่แปลกมากเลยเออแม่งทำจริงเว้ย
เรียบร้อยนกเล่นแล้ว
มันเหมือนนกเนี่ยที่ว่าแต่ก่อนอะถ้าเจอก็คือต้องเอาออกมาเลยไม่ต้องไปคิดเรื่องว่าแย่งไข่จากแม่มันเลยคือที่สนามบินเวลาไปฝึกบินใช่ไหมตอนเช้า
อืม
นกไข่กลางสนามบินเลยมันเป็นโรคอะไรมันไม่รู้มันไปนอนไข่ตรงกลางสนามบินเลย
ฮะ
แล้วก็นอนกกตรงสนามบินเลย
คือมันทำรังไว้ตรงนั้นเลยฮะหรือว่า
มันไปนอนไข่ไม่ทำรังเลยบางทีพื้นมันจะมีไอ้โค้งๆหน่อย
อ่า
มันไปไข่อยู่ตรงนั้นเลยนกอะไรผมไม่รู้เหมือนกันแล้ว ก็กกตรงนั้นเลย และไม่หลบเครื่องบินด้วยใครวิ่งไม่ได้สนใจก็คือทับทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อ่า
เวลาพี่ไปเจอก็จะไปเอาออก ส่วนใหญ่มันจะไม่รอดอยู่แล้วเออ มันแปลกดี มันก็เหมือนว่าเป็น สัญชาตญาณผิดนะ ที่ว่าคิดว่าคลอดตรงนั้นแล้วไอเนี่ยมั้ง
ผมว่าเขาน่าจะมาตอนกลางคืนพี่เขาน่าจะไม่ได้รู้ว่ากลางวันมันร้อน
กูว่ามันรู้
มันรู้
เพราะว่ารังมันไม่ได้ใช้เวลาทำ แป๊บเดียว มันต้อง survey บ้างแหละกูว่า นี่คือเราเสียเวลาคุยเรื่องนกไปประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่เป็นไรพี่แต่ไหนมันเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นอันนี้แล้วพี่สถานอนุบาลสัตว์ปีกแล้ว
ไข่ทอด ไอตัวนี้ชื่ออะไรกูลืมเลี้ยงมาตั้งนานแล้วนะ
ไข่ดาวพี่ผมเรียกกีวีอ่ะตูดมันเหมือนลูกกีวี
และไอตัวเนี้ยเป็นหมาที่ฉลาดมากคือ หมาเป็นหมาที่ไม่ตีกับหมาอื่น ไม่ตีเลยเป็นหมาที่ไม่ตีกับหมาอื่น ไม่ตีจริงๆไม่สู้หมาอื่นแล้วใช้วิธีอะไรรู้ป่ะคือไอเปเล่เห็นไหมหมาพ่อพี่อ่ะอันน่ะหมานรกนั่นน่ะเวลามันมาปุ๊บอะ
อ่าเห็นแล้วพี่
ตีกับตัวเนี้ยมันใช้วิธีแบบว่าพอหมาตัวอื่นตีจะตีกัดมันจะนอนหงายท้องเนี่ย
อ่าแกล้งตาย
มันจะนอนแบบหงายท้องแล้วพอหมาแล้วหมามันไม่สนใจปุ๊บมันก็เดินวิ่งไปเขี่ยแล้วก็หงายท้องแล้วก็วิ่งไปเขี่ยจนหมาทุกตัวเป็นมิตรกับมันหมด
อ๋อ
เออไอหมีก็เล่นกับตัวนี้เยอะสุดถ้าสังเกตดีๆไปเล่ก็เล่นกับตัวนี้ เนี่ยที่คือกำลังคิดว่ามันมาแล้วคือพอทำมันเป็นหมาที่ใช้สถานที่เยอะสุดพอตั้งแต่วางแพปุ๊บ ไม่ยอมกลับบ้าน
ใช่พี่บ้านไม่กลับ
มาเฝ้าอยู่ตรงแพ ประหลาดมากนั่งเฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลย
แต่เขาเข้าใจมันแหละพี่มัน
แล้วก็แม่งเป็นตัวเดียวที่ทำหญ้ากูเสียทั้งหมดเนี่ย
ชิวๆดีอะ อ๋ออ๋อก็คือมันตัดลงมาเลย
มันเป็นตัวเดียวที่วิ่ง
สไลด์ลงมาเลย
ทะลุหญ้าเนี่ยอยู่ตัวเดียววิ่งโชว์ตรงหญ้ามันโชว์ว่ามันเก่ง
อ๋อ แกนี่เอง
น่ารัก
น่ารักพี่มันเหมือนลูกกีวีอะผมชอบอะ
เหมือนตรงไหนวะ
ตรงลายตรงตูดมันนะพี่พอมันหันตูดมา
มึงไปดูตูดมันตอนไหนวะเนี่ย
มันชอบเดินนำหน้าผมอะ
โอเค
โอ้แต่วันนี้เจอหมาพี่ก้า ครั้งแรกพี่ ที่เหมือน
พิทบู
ไม่ใช่พี่ไม่รู้หมาพี่ก้าว่าแต่มันจะเป็นหมาอ้วนๆหลายๆตัว
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มีไอ้นี่อีกตัวด้วยหน้าตาน่ากลัวแต่ปัญญาอ่อนพิทบู
อ๋อ อ๋อพิทบูที่แกเคยเล่าให้ฟังยังไม่เคยเจอพี่แต่มีโอกาสได้เจอเจ้าหมากลมๆตรงนั้น5-6 ตัวพี่ตัวโคตรกลม
นึกลูกชิ้น
พี่ว่าเดี๋ยวมันจะมีนกอะไรแปลกๆโผล่มาไหม
ไม่แปลกหรอกในโซนนี้ก็มีแค่นกเขานกไอ้นกที่คลอดในหมวกกันน็อกอะแปลก มันเป็นไอ้สีดำหน้าตาแปลก
นกไอ้นั่นวะพี่ที่ชอบมาไข่ทับรังคนเดียวผมลืมชื่อมันละ
ๆไม่ใช่อันนั้นไอ้กระเหว่า
กะเหว่า
นกกระเหว่ากวนตีน
นะ
ผมเนี่ยคือเคยครั้งหนึ่ง เล่าความ ไม่มีความรู้นะก็ผิดพลาดครั้งหนึ่งคือไปแย่ง ลูกนกมา พอนึกว่ามันเป็นลูกตอนนั้นเรายังไม่ค่อยได้ดูสารคดี
ช่วงนั้นอายุกี่ขวบพี่
นานละจำไม่ได้เหมือนกันแต่ตอนที่แบบว่าคือชีวิตวนเวียนกับการเก็บลูกนกมาบ่อยอยู่แล้วตอนนั้นอ่ะเห็นนกเอี้ยงอ่ะมันเดินอยู่บนพื้น
อ่า
แล้วก็มีนกกาเหว่าลูกนกกาเหว่าเนี่ยไซส์ยังบินไม่เก่งเนี่ยวิ่งตามเราก็เสียวแบบ เฮ้ยแบบบางทีเห็นลูกนกที่มันพัดแม่มานะเราก็กลัวว่าแบบว่าเฮ้ย
เราก็นึกว่ามันเป็นลูกนกหลุด
เราไม่รู้ว่าอ๋อไอ้นกเอี้ยงเนี่ยมันน่าจะเป็นแม่เราไม่รู้เห็นมันวิ่งตามนกเอี้ยงแล้วอยู่งั้นตั้งแต่ทั้งเย็นน่ะผมจะให้โอกาสเห็นมันสัก3
อืม
ครั้งก่อนว่าถ้า 3-4 ชั่วโมงมันยังวนเวียนอยู่แถวนั้นน่ะเราก็ต
ต้องช่วยมันแล้วแหละ
้องไปจับมันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนแมวตะครุบโดนอะไรเพราะมันบินไม่ได้ น่ะก็ไปเอามาก็ลูกนกกาเหว่านะเอามาเลี้ยงโอ้โหเล็
ลงคม
บคมมาก เล็บคมมากแล้วตัวใหญ่ จิกเจ็บมาก แต่คิดว่านั่นนะคิดว่าไปแย่งคุณแม่มันมาเพราะว่าไม่รู้มันวิ่งตามแม่นกเอี้ยงนกเอี้ยงอะ นกเอี้ยงตัวติดเดียวเองกาเหว่าตัวเบ้อเริ่มเลยมันเป็นอย่างเงี้ยมันชอบไปเอาไข่ไปวาง
ๆไปเบียดเขา แล้วมันเป็นไงพี่ตอนหลังจากนั้น
พอมันโตพอเป็นคนเลี้ยงแล้วไม่นี่พอถ้ามันโตปุ๊บเราจะเริ่มฝึกให้มัน ไป ก็คือถ้านกเมื่อนกอะไรพอมันโตปุ๊บเราเห็นว่าตรงไหนมันมีเพื่อนมันอยู่เราก็จะพาไปเที่ยวบ่อยๆมันก็จะออกจากกรงแล้วก็วนเวียนไปหาเพื่อนแล้วก็กลับมาหาเรา
อ๋อ อืม
แล้วพอวัน2วัน3มันจะเริ่มวนเวียนไปหาเพื่อนแล้วก็ถ้ามันเจอคู่หรือมันอยากไปมันก็จะไปแล้วไปทั้งฝูงแล้วก็สบายใจแล้ว
เออแต่ผมสงสัยว่าถ้าเกิดผมเอาไอ้เจ้าไข่ใบเนี้ยไปเข้าเครื่องอบแล้วมันเกิด แล้วถ้ามันโตใครจะสอนมันบิน
ก่อนมึงไม่ต้องห่วงมันบินได้แต่ก่อนมันโตเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวสุดคือใครจะเลี้ยงมัน
ต้อง ป้อนอาหารใช่ไหมเออนั่นแหละ
ก็คือมึงนั่นแหละเพราะมึงเป็นคน จะเอาไปเข้าใส่ที่กกแล้วสิ่งที่มึงต้องทำคือ ต้องไปเติมน้ำที่เครื่องกกทุกๆวันไม่ต้องห่วงไม่ยากหรอกก็แค่ว่า
แค่เติมน้ำใช่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่แต่ก็ต้องไปเติมทุกวันเออก็แค่มาเติมทุกวันอ่ะวันเว้นวันก็ได้หรือบางทีโทรมาบอกหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยเออ ก็ต้องคุมองศามันก็ตอน
เฮ้ยแต่ว่า แต่เดี๋ยวออฟกับจ๊อบก็กลับมาแล้วนะพี่
ใช่ก็ต้องให้มันไปคอยเติมน้ำวันเว้นวันก็คือว่าเครื่องกกไข่ถ้าไม่เติมน้ำไม่รอดก็คือเครื่องกกไข่แล้วก็คอยหยอดน้ำให้มันได้องศาแล้วก็เช็คมันจะมีที่บอกอุณหภูมิอยู่แล้วพอมันคลอดแล้วก็คอยแล้วก็เอากางกระบาดไว้ด้วยนะว่าไข่มันตั้งไว้ยังไงก็ต้องตั้งไว้อย่างนั้น
อ่า
อย่าไปพลิกมันแล้วก็ ปัญหานั่นแหละตอนมันเป็น ออกมาอันนั้นน่ะคือยากที่สุดของลูกนก
เราต้องช่วยมันปะ
โคตรยากถ้าวันแรกที่มันออกจากไข่แล้วคุณเลี้ยงมันรอดได้เนี่ยคือคุณว่าง
<laughs> ไม่ได้เก่งนะ
ไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เก่งแต่ว่าง
คือคุณว่างถ้าออกจากไข่แล้วรอดได้จนมันแข็งแกร่งขนขึ้นบินได้อะคือคุณว่าง
คุณว่าง ไม่ได้เก่งอะโอ้โห
ไม่ได้เก่งคือคุณว่างครับ
แต่ผมสงสัยอะพอมันเกิดมาแล้วเนี่ยมันกินข้าวได้เลยปะ
ไม่ได้ดิมันเกิดมาปุ๊บมึงก็ต้องหยอดกินได้ก็คือดูว่านกอะไรแล้วก็ดูว่ากิน มันมีนกกินได้ทั้งซีรีแลกทั้งอาหารที่เขาทำมาให้แบบแคลเซียมสำหรับนกดีๆก็
อ่า
ให้มันกินไม่ยากไม่ยากถ้าชอบก็ดีแต่มึงต้องว่างด้วยเพราะว่าถ้าลูกนกออกใหม่เนี่ยโอ้โห แม่งเลี้ยงยากจริงต้องเป็นร้านขายอะส่วนใหญ่เลี้ยงรอดหรือคนที่ชอบนกจัดๆอะเขาก็จะแบบว่ามีตู้อบแล้วก็คอยแบบ
โห คอยแวะป้อนน้ำทีู่ผม
ด แบบ ไม่ใช่แวะป้อนน้ำคือมันต้องให้เวลาเหมือนแม่มันอะ
แต่เข้าใจพี่
เออ นั่นแหละ คือมึงต้องว่าง แต่ก็ดีก็มีอะไรให้ทำดีแล้วก็ต้องทำใจไว้ด้วยว่ามันมีสิทธิ์ม่องเท่งแค่นั้นเอง
อืม
บางตัวมันออกมานะตัวเท่านี้ลูกนกออกมาตัวเท่านี้
มากินนมแพะไหมพี่
นั่นลูกแมว
เพราะตอนแมวผมออกอะผมพอมาโตผมก็ให้มันกินนมแพะ
ไม่แน่ใจว่านกไหนกินนมแพะไหมแต่ว่ามันก็ต้องกินนมเหมือนกันก็ให้ส่วนใหญ่ตอนเด็กๆอ่ะเลี้ยงไม่เป็นก็ง่ายสุดแต่ก่อนอ่ะเขาเลี้ยงกันแค่ซีรีแลก นกหลายๆตัวเนี่ยหลายๆหลายๆยี่ห้อเนี่ยนกอ่ะ หลายๆรุ่นอ่ะเขาก็ให้ซีรีแลกเนี่ยแหละใส่ไซลิงแล้วก็เป็นสายหยอดเข้าไปในคอมันก็บีบ
อ่า
แต่พอตอนหลังอ่ะ เริ่มคนแต่ก่อนเนี่ยรู้ไหมนมแพะเขาไม่มีเลี้ยงกันหรอกแต่ก่อนอ่ะเขาเลี้ยงนมวัว ไม่ว่าจะเป็นแมวหรืออะไรเนี่ยแต่ปัญหาเนี่ยเพราะอะไรรู้ว่าอันนี้อย่าว่านะแต่มันเป็นเรื่องนึงจริงพอตอนหลังอ่ะมันเริ่มมีการแนะนำ
อืม
ว่าต้องเป็น
นมแพะ
นมแพะนมอะไรเงี้ยก็เลยทำให้การเลี้ยงเนี่ยดูเหมือนจะง่ายขึ้นก็ง่ายขึ้นจะยากขึ้นก็ยากขึ้นเหมือนมันแบบว่าเลยทำให้แบบว่า อะไรก็ต้อง นมแพะนมแมวไว้ก่อน
อืม
แต่จริงๆมันต้องดูแล้วแต่สัตว์
แต่ผมจำได้ว่าตอนเด็กอะผมเคยเลี้ยงแมวโดยการซื้อนมหนองโพมาให้มันกินลูกแมวอะ
จริงๆอ่ะเลี้ยงมามันก็รอดนะ
ใช่พี่
เลี้ยงนมหนองโพอะไรก็รอดแต่ว่าด้วยแมวเนี่ยทำไมรู้ไหม แมวเข้าหมดจริงจังนะแมวมันต้องมีสารอาหารมันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเรียกว่าทอรินเพราะว่า แมวสัตว์จำพวกแมว หรือตัวนาค สัตว์ที่มันผิดกฎหมายหลายๆตัว
โคตรแรง
อย่าให้เจอนะคนเนี้ย
<laughs>
พิกา
ผมก็ว่าอยู่
มาเข้าก่อนเดี๋ยวคนฟังจริง
แต่
เดี๋ยวคนตัดแล้วน้อยๆแล้วชิบหาย FC กูยิ่งตัดน้อยๆอยู่แล้วกูก็ชิบหาย
เมื่อกี้ถึง สารที่เรียกว่าคอลีนพี่
คอลีนก็คือใส่ในน้ำคือแนะนำว่าอย่าเอาคอลีนไปป้อนให้สัตว์กินแต่คือประมาณว่าทอลีน
ทอลีน
ถ้าเรียกไม่ผิดนะถ้าใครเรียกผิดทุกคนก็ต้องแก้แล้วก็ด่าเรามาตรงนี้เลยไม่ต้องไปตัดด่าก็ประมาณว่า ตัวนาค แมว สัตว์จำพวกนี้คือถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้สารอาหารบางส่วนเนี่ยจะทำให้ตาของมันเนี่ยบอด
อ่า
หรือไม่อาจถ้ามันโตทันไม่บอดก็จะเรียกว่า ตาฝ้า ตาเนี่ยสมมุติเราเลี้ยงตัวนาคอะไรเงี้ยใช่ไหมตอนเด็กเนี่ย ตาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีขาวเลย
พี่เคยเลี้ยงตัวนาคด้วยเหรอ
ไม่เคยเพราะมันผิดกฎหมายเราอย่าไปเลี้ยงมันนะไม่ดีรู้เปล่า
ผมเคยพี่
ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ไม่ได้เคยหมายถึงว่าเคยอยากจะเลี้ยง
แต่มันผิดกฎหมายอย่าไปเลี้ยงรู้เปล่า
จนมารู้ว่าผิดกฎหมายก็เลยเอ้า
ใช่ใช่แต่ว่าตอนตัวหน้ามันเด็กๆเนี่ยเราต้องให้มันกินนะถ้าเราไปให้มันกินนมวัวเยอะ ตามันจะขึ้นเป็นฝ้า เป็นฝ้าสีขาว
ที่เป็นเหมือนเป็นเยื่อ
เป็นฝ้าเลยเป็นฝ้าเลยแล้วก็ บอด เราเลยต้องให้นมแพะ
อืม
กันไว้ก่อนตอนที่เราเลี้ยงนะไม่เคยเลี้ยงตอนศึกษา
ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยเลี้ยงทุกคน ไม่เคยเลี้ยง
เพราะว่าเลี้ยงตัวหน้าโหเวลาแม่งเสียงดังนี่เสียงแม่งดังมาก
พี่เคยอยากเป็นสัตวแพทย์บ้างไหม
ไม่เคยเลี้ยงอะไรนะ
ไม่ใช่ <laughs> พี่เคยอยากเป็นสัตวแพทย์บ้างไหมพี่ดูแบบว่าโอ้โหความรู้แน่นเหลือเกิน
ไม่เคยมันไม่มันคนละอย่างกันสัตวแพทย์ต้องฉลาดอีกแบบนึงกูชอบเลี้ยงสัตว์
อ๋อนี่เป็นแค่คนโอเคเข้าใจได้
ไม่ได้อยากเป็นหมอ ชอบช่วยเหลือสัตว์
นะแต่ไม่เคยเลี้ยงตัวนาค
ไม่เคยแต่ว่าเสียงแม่งดังมาก
ตรงนี้ไม่เคยมี
คือที่
ใครเลี้ยงตัวนาคนะทุกคน
ใหญ่โตเนี่ยยังเลี้ยงไม่ได้เลยนะเพราะว่าเสียงแม่งดังจัด
ผมเคยแบบว่า
แค่เดินไปเข้าห้องน้ำนะแม่งร้องเหมือนแม่งจะตายอ่ะ
ผมเคยมีเพื่อนที่เขาเลี้ยงแต่ตอนนั้นอ่ะไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย
ดูสารคดีมา อืม
จากที่ผมเคยอยากเลี้ยงอ่ะ
อืม
ผมโคตรรำคาญเลย
ดังมากไม่ต้องมึงต้องเจอของจริงก่อน
ไม่พี่มันเอ๊ะแล้วมันก็วิ่งแบบวุ้ง
แต่ว่าถ้าเจอแบบ จ้าบสุดต้องเห็นตอนมันกัด โหดมากคนเถอะต่อให้เลี้ยงดีๆเนี่ยถ้าพลาดเจอช่วงอะไรสักอย่างของมันนะถ้ามันงับเนี่ยเละยิ่งกว่าหมานะขาแผลนี่คือแบบ เละเลยนะต้องคนแบบ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเพราะมันเหม็นเขียว
อาจจะยังไม่เท่าพวก ferret
อ๋อ
ตระกูล ferret เนี่ยคือถ้าใครเลี้ยงเนี่ยลองถามมันนั่นแม่งเหม็นอีกแบบนึงขนาดใครบอกทำหมันแล้วหายไม่ใช่คือประมาณว่า คุณหลงรักมันเองทั้งที่จริงๆมันเหม็น <laughs> มันก็ยังเหม็นอยู่ครับ ferret นี่คือแม่งเหม็นมาก
ก็เหมือนแมวผมที่น้ำไม่อาบ
ตระกูล ferret skunk นะ
แต่ผมบอกว่าหัวมันหอมตลอด
เออจริงๆแม่งเหม็น
น่าจะคล้ายๆกัน
คือหลงกันมาเองจริงๆแม่งเหม็น ยังไงก็เหม็นเหม็นชิบหายด้วย
เข้าใจวันนั้นไปเที่ยวกับน้องออฟที่เลียบด่วน
ต้องแนะนำก่อนว่าอย่าไปเลี้ยงตัวนาคนะครับไม่ได้สนับสนุนให้เลี้ยงนอกจากว่าชีวิตคุณดันไปเจออะไรที่ต้องช่วยเหลือจริงๆถึงจะได้นะครับลูกสัตว์ถ้าเราเจอช่วยเหลือจริงๆก็ต้องช่วยเหลือนะครับคนละอย่างกัน
ไม่แนะนำหนนนะทุกคน เราส่งคืนไปที่กรมอนุรักษ์ได้ไงพี่ถ้าเราไอ้นี่ไหม้
โอ
ใช่ปะ
ไม่คือประเด็นว่าส่งก็ได้แต่ว่าไม่ทราบว่าที่ไหนเลี้ยงดีกว่ากันนะก็ต้องดูเพราะว่าบางทีแบบภาระเขาก็เยอะชิบหายไวายวอดแล้ว
อ่า
ก็ต้องถ้าใครแบบได้เจอโอกาสที่ว่ามันต้องเลี้ยงสัตว์พวกนี้จริงๆเนี่ยก็อย่าไปถ่ายวิดีโอมันเพราะว่ามันน่ารักพอมันน่ารักปุ๊บมันทำให้บางคน ผิด ไปเอามาผิดวิธีพอเห็นว่ามันน่ารักเลยอยากได้มันเลี้ยงพออยากได้มันเลี้ยงเนี่ยเลยไปเอาแบบผิดวิธี
อ่า ต้องบอกว่าหลายๆ บางท่านอ่ะเขาอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเลี้ยงไม่ได้
อืม อืม
แล้วก็ถ่ายไปแล้วก็เลยโดน
ใช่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  ใช่ใช่ใช่แล้วมันทำให้พอคนเห็นปุ๊บแบบโอ้ยแม่งน่ารัก ก็เลยว่าไปพยายามหาพอไปพยายามหาเนี่ยมันก็จะเกิดการที่ว่าหากันมาแบบผิดวิธีละต้องไป ฆ่าคุณแม่มัน
อ่าใช่
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อจะได้ลูกมันมาอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำห้ามอย่าทางที่ดีสุดเลยนะครับอย่าไปเลี้ยงตัวอะไรเลย แนะนำเลี้ยงแค่เนี่ย
เลี้ยงตัวเองให้รอด
เลี้ยงตัวเองรอดก่อนพอเลี้ยงตัว
<laughs>
เลี้ยงตัวเองรอดปุ๊บ หมาแมวได้หมาแมวเจอลูกหมาลูกแมวช่วยเหลือได้ดีครับน่ารัก
อ่า วันนั้นไปเลียบด่วนกับออฟไปเดินเล่นแล้วก็ไปแวะตรงบูธ
อืม
สัตว์เลี้ยงแล้วผมก็ไปเจอลูกเมียแคทก็เลยถ่ายส่งพี่แน็กถามว่า
อืม
พี่แน็กอยากเลี้ยงไหมพี่แต่ว่าณตอนนั้นน่ะพี่คนที่ยืนจ้องอ่ะคือไอออฟ
อืมโอ้โหไอ้นี่มันไปบ้านเพื่อนพี่มันก็จะเอาเมียแคทเขากลับมา
ออฟบอกว่า อ๋อมันเคยไปเจอมาแล้ว
เจอแล้ว
แล้วมันบอกอยู่ว่า ผมอยากได้อะพี่แต่ผมไม่รู้จะเลี้ยงไหนผมก็เลยบอกว่า ซื้อไปเลยแล้วเดี๋ยวพี่แน็กเขาจะให้คำตอบมึงเอง
แป๊บแป๊บนะ มึงเอาตังค์ไหนไปซื้อ meerkat กันก่อน
<laughs> มันตอนนั้นมันตัวละ ตัวผู้10,000ตัวเมีย12,000
<laughs> มันเหลือถูกแค่นี้แล้วเหรอวะ
น่าจะพี่เป็นตัวลูกใช่
ใช่เหรอ อืม บอกเอาตังค์แดกข้าวก่อน
ได้พี่
เอาตังค์ <laughs> ซื้อของใช้ก่อน
แต่ ผมเชื่อว่ามันเอามาแน่พี่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่
ไม่เอาหรอกเพราะว่า ไม่นี่ถ้ามันเจ้าน้ำเจ้าจริงจังอะแพะ
เออวันนั้นมีลูกแพะด้วยแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู ผมแพะแคะมีจริงไหมพี่
มีจริงพวกสัตว์ตัวปิกมี่ไอ้พวก
อ๋อแพะปิกมี่
ไม่มันจะมีสัตว์แคระเนี่ยมีไหมเยอะมากพวกที่มันผสมจนมันแคระหรือว่าแคระจริงๆแต่มันแพงแต่ถ้าคุณไปเจอราคาถูกๆอ่ะไม่แคระหรอก
อ่า
พอซื้อมาเลี้ยงไปแป๊บหนึ่งโอ้ตัวมันใหญ่กว่าหมาอีก
โอ้ ตอนเด็กผมโดนบ่อยไหมกับไอ้พวกกระต่ายใช่พี่
กระต่ายแคะ กระต่ายแคะเนี่ยคนโดนเยอะมากกระต่ายตลาดเนี่ยเขาจะบอกว่าอย่าให้เจอนะคนเนี้ยบอกเลย
โดน หืมแล้วเครื่องแรงซะด้วยสิ อืม
อ้าวไม่ใช่พี่กาเว้ยเหี้ย
เฮ้ยเอาใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเขาได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้ก็คือแต่ก่อนอะถ้าตามตลาดอะกระต่ายแคะคนโดนเยอะเยอะมาก
ผมก็โดน
กระต่ายแคะพอมาปุ๊บแม่งตัวเท่านี้
ผมไม่อยู่ในนั้น
ตายแม่งตัวเท่านี้กระต่ายที่จังไรมากของบ้านพี่เวลาเลี้ยงแต่ละตัวแม่งเป็นไรไม่รู้ชอบเยี่ยวใส่มันจะเดินมาใกล้ปุ๊บ สะบัดตูดฉี่ใส่
อ่ะ
จับย่างแม่งเลย
อ๋อเออ
ไม่ใช่จะเล่น
ผมเคยโดนที่แบบว่ามันจะ
ไอ้นี่ฟักไข่เป็ดอยู่ออกยังเนี่ย
มีใครเป็นด้วย
มีฟักอยู่ในตู้นู้น
อ๋อ
หลายฟอง
อ่ะเราก็เอาลูกนี้ไปแซมได้ถูกไหม
อันนี้เอาไปแซมตู้ฟักเล็กใน บ้านฟ้าบนตู้เย็นมีตู้ฟักเล็กอยู่มึงไปศึกษาแล้วก็จบไลฟ์ลองไปหาศึกษาดู
ได้พี่ผมสงสัยว่าถ้าเราหยิบไปเนี่ยแม่มันจะกลับมาไหมหรือแม่มันไม่กลับมาแล้ว
สภาพดูไม่กลับแล้วถ้าฟองเดียวเพราะว่าปกติอย่างน้อยมันมี2ฟอง
สองฟอง
อ่ะประมาณ2ฟองแล้วก็อย่างน้อยต้องเห็นมันอยู่ตรงไหนนี่แหละแต่นี่มันไม่มีแว็บมาคิดว่า เดี๋ยวเอาไฟฉายส่อง ว่ามีเส้นเลือดไหม
อ่า
ถ้ามีเส้นเลือดก็เอาเข้าตู้ฟักเลย แล้วก็น่ะให้น้ำ ชื้นๆทุกวัน คุมอุณหภูมิอ่ะถามเพื่อนเลยนกเขาต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ไข่
เพื่อนๆมีใครทราบไหมครับว่านกเขาต้องเลี้ยงไข่นกเขาอ่ะ
อุณหภูมิเท่าไหร่
เราต้องให้มันอยู่ในอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ
ดีไม่ต้องเปิด Google เลยให้เพื่อนๆช่วยกันเปิด
จะให้เพื่อนๆช่วยกันดีกว่า
หน้ากูดำเลยฮะเอ้ยจะสดใสอยู่
ต้องบอกว่า และนี่ก็คือวิทยากรด้านการเลี้ยงนกนะครับผมของ ศูนย์พักพิงสัตว์ปีกคูบอนนะครับ
ผมว่า เลี้ยงตายมาหลายตัวแล้ว <laughs> แต่เวลาตายไม่ได้บอกเพื่อนตายบอกเลยว่ามันแต่ละตัวไม่ได้เลี้ยงง่ายยิ่งเวลาเจอถ้ายากสุดๆเลยนะ เลี้ยงมาแล้วไม่รอดนะ
อ่ะ
รอดน้อยมาก
37 องศาอย่าให้เกินนี้ครับพี่
37เท่าไข่เป็ดเหรอ
น่าจะนะพี่37 ถึง 38
ก็เท่าไข่เป็ดเหรอ
อันนี้35 ถึง 40
เอาละกูเชื่อใครได้บ้างเนี่ย FC กูเนี่ย
ผมว่า 37แล้วกันเมื่อกี้37มีเยอะ
100อะไร100ก็สุกแดกพอดี
100ก็อร่อยแล้วแหละ
182 นาที
โอ้โห
ทำแดกเถอะอันนี้
<laughs> แต่ไหนเขาก็ได้เกิดมาแล้วนะก็อยากให้เขามีชีวิตแต่ประเด็นคือใครจะเติมน้ำ
เนี่ยช่วยกัน เลี้ยงจะได้มีอะไร ถ่ายเล่นดูฝีมือแต่ละคน
โอ้โห ก็คือวัดกันเลยว่านกตัวหนึ่งเอารอดไหม
ยากมากแต่ว่าไม่ต้องห่วงเรามีเจอเยอะ
เคยมีนกแปลกๆไหมพี่ที่แบบว่าแปลกที่มาโผล่
ไม่มีหรอกส่วนใหญ่นกแปลกที่เราเห็นในประเทศไทยคือนกหลุดจากบ้านคนเลี้ยง
เอาลูกแค่บ้านคนเลี้ยง
ถ้าแปลกในกทมไม่มีอะไรแปลกหรอก
แบบไอ้
เนี่ยมึงเห็นเนี่ยเขาเรียกบ้านนกนะเนี่ย
ฮะ
หลังเหลืองนี่หลังเหลืองนี่
อะไรเนี่ยนะ
ใช่ครับบ้านนี้คือบ้านนกนะครับ
ไม่มีคนอยู่
มีคนที่เฝ้าบ้านอยู่เจ้าของไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ที่ไหนเจ้าของน่าจะรวยแล้วก็เลยไม่ได้ว่าแบบไม่ค่อยได้เข้ามาดูแต่ก่อนเนี่ย เป็นบ้านนก เนี่ยไม่ได้บ้านคนนะเนี่ยบ้านเลี้ยงนกนะเนี่ย บ้านนกเนี่ยหลัง10 คูณ 10 เมตรเนี่ย10 คูณ 20 เมตรเนี่ย
คือเขาซื้อนกมาเลี้ยงไว้เยอะมากหรือว่านกมันเข้ามาไข่
น่าจะเป็นพวกนกกีฬาหรือว่านกอะไรพวกนี้
นกแข่งพวกอะไรพวกนั้นใช่ไหม
นกพวกนกในนกที่แบบเลี้ยงเป็นฝูงนกพิราบไม่ใช่
นกกรงหัวจุก อ๋อ โถ่เอ้ย
เป็นบ้านเนี่ยหรือว่าบางที่ถ้าเป็นตึกโครงสร้างตึกแล้วเห็นมันเหมือนโครงสร้างตึกร้างอ่ะเขาเลี้ยงนกนางแอ่น คือสร้างตึกเนี่ยเพื่อให้เลี้ยงนกนางแอ่นผมเนี่ยจะสร้างหลายครั้งแล้วจะสร้างเพื่อให้นกอยู่เฉยๆนะครับไม่ได้เป็นการพาณิชย์ใดๆทั้งสิ้น รวยไงกูรวยไงกูเบื่อพวกแซะกูรวย <laughs> แซวเล่นไม่ได้รวยไม่คือผมมันไม่มีตังค์ไม่ได้มีเงินเก็บไม่ได้ชอบแบบว่า <laughs> พอมีเงินก็ซื้อเป็นแบบทำนู่นทำนี่ความสุขไงเพราะว่าไม่รู้อยู่ถึงอายุเท่าไหร่
เข้าใจได้ ไม่รู้ว่า นะด้วยความที่ว่านอนก็ไม่นอนอะไรก็ไม่นอนก็เลย
คือ ใช่คือจุดจบของคนพวกนี้มีไม่เยอะหรอก
ไม่เกิน35
ส่วนใหญ่ไม่เกิน35แล้วคือภาพที่เห็นมากกว่าคือประมาณว่าคนที่เป็นอย่างเงี้ยดูแข็งแรงส่วนใหญ่มันก็มองเท่งกันหมด
ผมถ้า
แต่ว่าเราเลยพูดเรื่องพวกนี้มันต้องไม่ต้องไปเครียดหรอกนะมันเป็นเรื่องของปกติในชีวิตคนเราที่ต้องเจออะไรเงี้ยบางคนเครียดก็เครียดแต่บางคนถ้าชินกับสิ่งที่เจอเราก็เห็นสภาพกันอยู่แล้วเราก็ยังทำตัวแบบเนี้ยมันก็มีให้เห็นเตือนกันอยู่ทุกๆวันแต่เราก็ยังเป็นแก๊งแบบนี้กันอยู่มันก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้องไม่ตกใจ
ต้องบอกว่า
มึงอาจจะอยู่ถึงแค่พรุ่งนี้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวไปดูตรงนั้น
<laughs> ได้พี่
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับวิทยากรด้านการเลี้ยงนกด้วยนะครับ
ให้ความรู้ผิดๆถูก
ไอ้ความรู้ผิดๆถูกๆนะครับผม โห เป็นไงทุกคนวันนี้เรื่องนกสนุกกันไหมฮะ ตอนแรกว่าจะมานั่ง เราจะมานั่งคุยเล่นนะไปไปมาๆก็ได้ เรื่องนกกันนะฮะได้ความรู้เรื่องนกกันนะฮะ สนุกดีทุกคนเฮ้ยแต่ว่าโห เดี๋ยวผมพาไปดูไข่อีกรอบแล้วกันว่า ผมพาไปดูไข่ผมพาไปดูไข่อีกรอบมาดูไข่อีกรอบ หันกล้องก่อนนี่ตั้งแต่หันกล้องเป็นแล้วก็หันทั้งวันเลยทีเนี้ยนี่ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไข่ชัดไหมฮะ และนี่คือวิทยากรด้าน การเลี้ยงแมวนะฮะผมเมื่อกี้วิทยากรด้านการเลี้ยงนกมาพูดคุยแล้ว
สวัสดีครับ
พามาเลี้ยงแมวนะฮะ
โอ้ โหคนดูเยอะจัง
คนน่าจะไม่รู้ไปไหนกันก็เลยมาโผล่
อืมเปล่าเราไลฟ์ที่นี่
ใช่
ใช่เราไลฟ์ที่นี่
ตอนผมนั้นผมไลฟ์โชว์แมวที่บ้านนะคนดู200 แล้วก็เหลือ
อืม200 เยอะแล้ว
120แล้วก็เหลือ80น่าจะแมวไม่น่ารัก
นี่เดี๋ยวผมต้องมาไลฟ์แบบขอบคุณ แฟนคลับที่แบบส่ง ของขวัญแบบมาให้ของขวัญวันรับปริญญา ก็ผมขอบคุณตรงนี้เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน
อ่ะตรงนี้เลยเหรอ
ขอบคุณตรงนี้แล้วขอบคุณก่อนเดี๋ยวไปเปิดแยกอีกที
เดี๋ยวค่อยไปเปิดแยกอีกทีแล้วกัน ไปเปิดแยกอีกทีแล้วกัน
เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อน ได้เดี๋ยวทั้งหมดไม่มีตังค์นะไปหยิบในนู้นมาได้
ไม่เดี๋ยวออฟมันก็น่าจะเดินมาพี่เบสเงินหมดอายุหรือเปล่าแล้วก็
อ๋อเดี๋ยวช่วยใช้
อะไรเงี้ยจะช่วยใช้อะไรเงี้ย โห
<laughs> โอเคผมไปแล้วครับนี่ก่อนจะไป หาก่อน
เดี๋ยว
<laughs> ไปแล้วเจอกันเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ได้
อย่าลืมว่ามีแกงส้มไข่ปลา
โอ้โห
ร้อยนะ
ร่อยมันเอาเรียบร้อยเตะไอ้ไข่ดาวไปซะแล้ว นะก็ โอ้วันนี้มีพี่ FC คนหนึ่งเขาส่งไอ้นี่มาให้ ข้าวยำนะที่ผมขอไว้เมื่อรอบที่แล้ว นะฮะ แล้วก็ ขอบคุณเขาในนี้อีกรอบนึงผมไม่รู้ว่าเขามาดูหรือเปล่าพอดีผมได้เจอเขาแป๊บเดียวผมยังไม่ทันเห็นหน้าเขาเลยนะฮะแว่นอาจจะมองเห็นไม่ชัดก็เลย ขอโทษพี่เขาไปด้วยนะฮะแต่ขอบคุณมากๆครับอร่อยวันนี้เราจะลองแบบว่า ของพี่ณดลใช่ไหมครับโอ้ขอบคุณพี่ณดลมากครับ ขอบคุณพี่ณดลมากฮะ ไปป่ากล้วยไหมผมอ่ะเราไปป่ากล้วยกันสักคนสองคนแล้วกัน อุ๊ยแป๊บนึงไงผมจัดกล้องให้ดีก่อนขากล้องมันลงเด้งไหมเนี่ย น่าจะได้ผมปรึกษาเพื่อนๆหน่อยดีพอดีว่า สมมติว่าเวลาผมไปป่ากล้วยเนี่ย ผมจะเป็นต้องแบบว่า ป่ากล้วยทุกคนไหมพอดีว่าผมแค่รู้สึกว่า ผมไม่อยากแบบว่า มา เผาตังค์เพื่อนๆเล่นโดยที่ว่ามันไอเนี่ยนึกออกป่ะครับผมก็เลย คิดว่าบางทีแบบว่าเวลาผม เข้าไปแล้วแล้วเพื่อนๆบอกว่าปักพี่กด PK กด PK กด PK ผมก็เลยสงสัยว่า ผมจำเป็นต้องกดไหมเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้อยากแบบว่าผ่านเงินทุกคนเล่นอะไรเล่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองสุ่มๆเล่นๆดูนะฮะ แต่ว่า เอาสักคนสองคนแล้วกัน กดสุ่มแล้วทุกคนกดสุ่มแล้วผมเปิดเสียงมือถือกัน เปิดได้สุดเลยเปิด
ဟဲ့ချိတ်တော့ချိတ်တော့တိုက်ချင်တယ်
ครับฮัลโหล
နိုင်လူလေးချစ်ကြပါတိုက်ကြပါ
เจอกันแล้ว
ရော
ของเต็มเลยแล้วตอนนี้
ကဲ
เดี๋ยวเขาเชิญปากกล้วยมา
ကဲ ရဲ့ သူများဆိုကိုလေးတွေ့နေတာဟော။
โอ้